พระธรรมาจารย์หลู่ซิงเอี้ยนแห่งไต้หวัน ท่านสำเร็จธรรมวิเศษบรรลุมรรคผล เป็นอริยบุคคล องค์อรหันต์ เมื่อหลายปีที่ผ่านมานี้ ประจักษ์พยานก็คืออัฐิของท่านแปรเปลี่ยนจากกระดูกของปุถุชน เป็นพระธาตุซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้สำเร็จมรรคผล กำจัดกิเลสตัณหาอุปาทานได้โดยสิ้นเชิง นอกจากนั้นท่านยังฝึกจิตเข้าถึงอภิญญาสมาบัติขั้นโลกุตระ คือมีฤทธิ์และแสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์ ก่อนจะละสังขารเข้าสู่พระนิพพาน พระธรรมาจารย์หลู่สังเอี้ยนได้จารึกบทความเป็นหนังสือลี้ลับน่าอัศจรรย์ ภายใต้ชื่อเรื่องโลกวิญญาณ เนื้อหาของเรื่องกล่าวถึงความเป็นมาเป็นไปของมิติซ้อนมิติ ที่เรียกกันสั้นๆว่าโลกวิญญาณได้อย่างละเอียดลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของความจริง โดยไม่ปิดบังแม้แต่ส่วนละเอียดปลีกย่อย หรือว่าความเร้นลับที่ฟ้าดินปกปิดอำพราง หนังสือที่ท่านฝากไว้ในบรรณพิภพ เป็นที่สนใจของผู้คนทุกภาคพื้นทวีป ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆตีพิมพ์เผยแพร่ในหลายสิบประเทศ สำหรับเรื่องราวต่อไปนี้ ได้เรียบเรียงมาจากส่วนหนึ่ง ของบทความที่ท่านต้องการจะนำความจริงซึ่งคนส่วนใหญ่ ไม่สามารถรู้เห็น เมื่อได้รู้รหัสลึกลับของธรรมชาติจิตที่เคยกระด้างย่อมอ่อนโยนลง เริ่มใส่ใจในทางธรรม เป็นพลเมืองดีของสังคม อันเป็นพื้นฐานขั้นต้นซึ่งนำไปสู่หลักธรรมชั้นสูงตามลำดับ บางคนมีวาสนาบารมีจากชาติปางก่อนเต็มเปี่ยม ถึงขั้นเห็นแสงสว่างแห่งการหลุดพ้น ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ เนื้อหาของโลกวิญญาณบางส่วนก็มีว่า ภายใต้พื้นพิภพที่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆอาศัยอยู่ ยังมีอีกเมืองหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าขอให้ชื่อว่า เมืองใต้พื้นพิภพ อันว่าเมืองใต้พื้นพิภพแห่งนี้ คิดว่าทั่วผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่คงมีแต่ข้าพเจ้าเพียงผู้เดียว ที่รู้ถึงการมีอยู่ของเมืองลึกลับนี้ ถ้าหากข้าพเจ้าเก็บไว้คนเดียวไม่เปิดเผยออกไป ก็คงไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถรู้เห็นถึงการมีอยู่ ของเมืองใต้พิภพไปตลอดกาล สำหรับแดนสุขาวดีหรือพุทธเกษตร ของพระอมิตภพุทธเจ้า คือคติความเชื่อของชาวพุทธฝ่ายมหายาน เขาบอกว่าเบื้องบนสวรรค์ มีพระอามิตภพุทธเจ้าเป็นประธานสูงสุดเหนือกว่าทวยเทพทั้งปวง ส่วนภาคพื้นพิภพมีมนุษย์พุทธเจ้าคือพระสักยมุนี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเป็นประธาน พระสักยมุนีพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเคยตรัสไว้ ใน พระคัมภีร์พุทธศาสนาฝ่ายมหายานว่าไปทางทิศตะวันตกผ่านพุทธเกษตรต่างๆ ไปถึงหนึ่งล้านโกฏแห่งก็จะถึงแดนสุขาวดีพุทธเกษตร แต่การไปถึงเมืองใต้พิภพที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้ ผ่านพุทธเกษตรเพียงหนึ่งแสนโกฏแห่งเท่านั้นก็ไปถึงแล้ว ดินแดนลี้ลับแห่งนี้ไม่เหมือนกับแดนสุขาวดีพุทธเกษตรไม่เหมือนกับแดนสวรรค์แห่งอื่นๆและก็ไม่เหมือนกับเมืองมนุษย์บนพื้นพิภพอีกด้วย เป็นเมืองพิเศษมหัศจรรย์ที่ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความกังวลใดๆทั้งยังไม่รู้จักตาย แล้วก็ไม่ค่อยจะมีการเกิดด้วย ไม่มีดีไม่มีชั่ว เมืองใต้พื้นพิภพแห่งนี้จะอยู่ยั้งยั่งยืนตลอดกาล ไปจนกว่าจะถึงวันที่โลกมนุษย์ประไลลงเมื่อไหร่ เมืองใต้พิภพนี้ก็ถึงจะสูญสิ้นไป อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเมืองคู่แฝดของโลก มีอายุเท่ากับโลกที่เราท่านอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้ จึงใคร่จะขอบอกกล่าวไว้ว่าถ้าหากบุคคลใด ต้องการจะไปเกิดในเมืองใต้พิภพแห่งนี้แล้ว ขอให้ท่านภาวนาคำว่านะโมไต่จื้อใจตีเต้ยหวยเอี่ยมฮุกอยู่เป็นนิจ ท่านย่อมมีหวังจะได้ไปเกิดที่เมืองใต้พิภพนี้ตามที่ท่านตั้งความปรารถนาไว้ สำหรับผู้คนในเมืองลี้ลับนี้มีความสูงประมาณสิบฟุตจีน บนศีรษะมีแสงเป็นรัศมีรูปวงกลม ทุกคนสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ อากาศก็มีความบริสุทธิ์ตลอดกาล บนผืนแผ่นดินนั้นเล่าก็มีดอกบัวปูลาดอยู่ดารดาษทั่วไป มีอาคารบ้านเรือนที่วิจิตรงดงามเข้ากับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดี เมืองใต้พิภพไม่มีฤดูใบไม้ผลิไม่มีฤดูร้อน ไม่มีฤดูใบไม้ร่วงไม่มีฤดูหนาวเหมือนบนโลกมนุษย์ซึ่งเป็นเมืองบนพื้นพิภพ เวลากลางวันและเวลากลางคืนมีแสงสว่างเหมือนกันหมด ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายไม่มีอดไม่มีหิวทุกชีวิตในเมืองแห่งนี้ล้วนเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตเสมอกันเหมือนกันหมด ที่น่าอัศจรรย์ก็คือผู้คนที่อยู่ในเมืองใต้พื้นพิภพนี้ สามารถขึ้นมายังเมืองมนุษย์ได้แห่งเดียว ไปเขตแดนอื่นไม่ได้การมาของพวกเขาก็เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ชี้แนะให้คนรู้จักปฏิบัติธรรม แต่ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ในเมืองมนุษย์เลยทำให้ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นผู้ที่มาจากเมืองใต้พิภพ เมื่อเล่ามาถึงตอนนี้อาจจะมีหลายคนอยากจะถามว่า มนุษย์ใต้พื้นพิภพแห่งนี้เคยมาปรากฏให้ใครเห็นในเมืองมนุษย์บนพื้นโลกบ้างหรือเปล่า ข้าพเจ้าขอตอบว่าเคยมีอยู่ เนื่องจากเคยมีพวกเขาบางท่านได้มาเกิดเป็นมนุษย์ และถ้าหากว่าเขาเหล่านั้นเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะเป็นนักปราชญ์ทุกคน ทั้งนี้เพื่อมาทำงานสำคัญช่วยอำนวยความสงบสันติสุขให้แก่ชนชาวโลก หรือว่าเกิดมาเพื่อจะโปรดสัตว์โลกให้พ้นทุกข์นั่นเอง ที่สำคัญผู้มาจากเมืองใต้พิภพ แม้จะเกิดมาเป็นมนุษย์แต่ก็ไม่มีใครล่วงรู้ คนบนพื้นพิภพจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเขาจะทิ้งขันละสังขารไปเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการละเมิดกฎสวรรค์ทำให้ความลับถูกเปิดเผย แต่ข้าพเจ้ากลับนำความลับของสวรรค์มาเปิดเผยแก่ชาวโลกจนหมดสิ้น ข้าพเจ้ารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปทั้งหมดนี้คงจะเป็นเจตนารมณ์ของเทพพรหมกระมัง เพราะเห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาแล้วที่จะต้องมาช่วยกันอบรมตักเตือน มนุษย์ที่เห็นแก่ตัวที่กระทำบาปทั้งหลายให้รู้สึกสำนึกตัวกันเสียบ้าง มิฉะนั้นสังคมมวลหมู่มนุษย์ก็คงจะต้องเดือดร้อนมากขึ้นทุกวัน อย่างไรก็ดีแม้ข้าพเจ้าจะนำความลับของฝ่ายโลกวิญญาณมาเปิดเผย เทพพรหมก็คงทราบดีว่ามนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาทั่วๆไปนะคงจะไม่ยอมเชื่อ ดังนั้นถึงแม้จะนำมาเปิดเผยก็ไม่เป็นไร ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองใต้พื้นพิภพที่ข้าพเจ้ารู้เห็นมาด้วยตนเอง วันหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ในพุทธสถานเล็กๆของข้าพเจ้ากำลังนั่งหลับตาทำใจให้สงบเพื่อเป็นการพักผ่อน พอรัศมีออกจากกายเท่านั้น รัศมีนี่หมายถึงรังสีแห่งจิตอันมหัศจรรย์ ก็เห็นบุคคลสองคนเข้ามาปรากฏอยู่ในวงแสงสว่างนั้น ทั้งสองท่านห่มจีวรสีเหลืองนวลก้มศีรษะแสดงการคารวะ แล้วก็บอกถึงเจตจำนงที่มาหาว่า เหลียงเซิน เรามาจากเมืองใต้พื้นพิภพ ได้รับคำบัญชาจากไต้จื้อใจตีเต้ยหวยเอี่ยมฮุกพุทธะ ต้องการให้ท่านเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองใต้พิภพของเรา ลงในหนังสือโลกวิญญาณของท่าน เพื่อปลุกให้ชนชาวโลกพากันตื่นจากความโง่เขลาหลงผิด รู้สำนึกในบุญบาปมากขึ้น และให้พวกเขาได้รู้ว่าโลกวิญญาณนั้นมีอยู่จริง มนุษย์ทุกคนไม่ควรจะยึดถือแต่ทางด้านวัตถุอยู่อย่างเดียวจนลืมคิดถึงความสำคัญทางด้านจิตใจ เอ่อ ท่านผู้เจริญทั้งสอง เมืองใต้พื้นพิภพมีอยู่จริงหรือไม่เราก็ไม่อาจรู้ได้ท่านจะพิสูจน์ให้ปรากฏชัดได้ยังไง เมืองใต้พื้นพิภพได้ถูกเปิดเผยขึ้นในโลกมนุษย์ ก็ไม่ใช่จะช่วยให้พ้นทุกข์ได้ เพราะว่าพลังปัญญาของมนุษย์นะมีจำกัดไม่เชื่อเรื่องโลกสวรรค์ ทำให้ไม่ได้ไปเกิดบนแดนสวรรค์ไม่เชื่อเรื่องแดนสุขาวดีพุทธเกษตร มีความเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องงมงายไม่มีอยู่จริง ด้วยเหตุนี้ไต้จื้อใจตีจึงได้ตั้งปณิธานว่าจะช่วยพวกที่ไม่ยอมเชื่อว่าสวรรค์มีจริง แดนสุขาวดีพุทธเกษตรมีจริงเหล่านี้ให้หันมาเชื่อเรื่องเมืองใต้พิภพ เมื่อน้อมจิตยอมเชื่อก็จะได้อานิสงส์ผลบุญตอบสนองไปเกิดในสุคติภพได้ แล้วเจตนาอันเป็นมหากุศลนี้ ผู้คนในโลกจะเชื่อหรือไม่ครับจะเชื่อหรือไม่ก็ควรจะลองดูก่อน เมืองใต้พิภพของพวกท่านก็เคยมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์หรือว่าหนังสือเล่มไหนบ้างไหมครับ ผู้ที่มาจากเมืองใต้พิภพทั้งสองก็นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งเสร็จแล้วก็บอกว่า มีนะมีอยู่แต่เคยปรากฏอยู่แห่งเดียว นั่นคือในคัมภีร์ลามะของทิเบตแห่งนิกายมนตรยาน เรียกเมืองของเราว่าบาดาลตะ บาดาลตะเมืองนี้แหละ คือเมืองใต้พิภพ ข้าพเจ้าได้ถอดจิตวิญญาณหรือในหนึ่งกายทิพย์ออกจากกายเนื้อ ติดตามไปกับทูตแห่งเมืองใต้พิภพทั้งสอง ร่วมเดินทางผ่านสถานที่ลี้ลับมหัศจรรย์ต่างๆ จนกระทั่งได้บรรลุถึงเมืองใต้พิภพซึ่งมีอยู่จริง ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของข้าพเจ้าเป็นเมืองที่มีภูมิประเทศวิจิตรงดงามอย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ร้อยรวมเป็นวิวทิวทัศน์ล้วนน่ารื่นรม เมื่อตกอยู่ในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นก็ทำให้เกิดความสบายกายสบายใจเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่รวมถึงอาหารการกินก็ล้วนดีวิเศษไปเสียทั้งสิ้น ที่เมืองใต้พิภพนี้ไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นหรือว่าความเห็นแก่ตัว แต่ละท่านที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ถ้าไม่ใช่นักปราชญ์ราชบัณฑิต ก็เป็นอริยบุคคลเป็นดินแดนลี้ลับมหัศจรรย์อันสุดวิเศษ ที่ชาวโลกบนพื้นพิภพไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า ใต้พื้นพิภพที่เราท่านอาศัยอยู่นี้ยังมีเมืองลี้ลับที่สวยงามอย่างวิเศษถึงเพียงนี้ ภูเขาและป่าไม้ที่นี่คงความเขียวชอุ่มชั่วนาตาปี แม่น้ำลำธารมีน้ำใสสะอาดเหมือนกระจก ไหลเย็นฉ่ำชุ่มตลอดเวลาไม่มีเหือดแห้ง ไม่มีห้วงน้ำใดเน่าเหม็น ทุกคนในเมืองใต้พิภพต่างรู้จักการดูแลรักษาสุขภาพของตนเป็นอย่างดี แล้วก็ช่วยกันพิทักษ์รักษาสภาพแวดล้อมให้ดีอยู่อย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ทุกคนมีอายุยืนยาวไม่รู้จักแก่ชราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแล้วก็ไม่มีใครสักคนเดียวที่คิดหวังจะไปเสวยสุขในแดนสวรรค์ อันเป็นแดนนิรทุกข์แต่อย่างใด กายทิพย์หรือวิญญาณของข้าพเจ้าหลังจากได้ไปท่องเที่ยวที่เมืองใต้พิภพมาแล้วก็มีความรู้สึกว่า ในมหาสากลจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลเรานี้ยังมีดินแดนที่มนุษย์และเทวดายังไม่รู้จักเลยอีกมากมายนัก มวลหมู่มนุษย์บนพื้นพิภพโลกที่มีความเห็นว่า เมืองมนุษย์เรานี้เป็นดินแดนที่วิเศษสวยงามและดีสุดพรรณนาแล้วนั้น ท่านยังนับว่าเป็นผู้มีความรู้และความเข้าใจที่น้อยมาก อีกทั้งมีความคิดที่คับแคบเกินไป โดยเฉพาะผู้คนในยุคปัจจุบันต่างหลงอยู่ในทรัพย์สินเงินทองและกามคุณทั้งห้า หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นำความสุขอย่างแท้จริงมาให้เราแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้ามกลับจะนำความทุกข์มาให้อย่างไม่หยุดหย่อนเสียด้วย ผู้ที่หลงไหลในสิ่งเหล่านี้โดยไม่รู้จักปฏิบัติธรรมเพื่ออบรมจิต คิดแต่จะหาความสุขเฉพาะหน้ามีแต่ความโลภโกรธหลงอันเป็นพิษเป็นภัยแก่ตนเอง ผลกรรมอันนี้ย่อมติดตัวไปทั้งในภพนี้และภพภูมิข้างหน้าวันใดเสียชีวิตคือตายไปก็คงไม่มีโอกาสไปเกิดในภพภูมิที่สะอาดบริสุทธิ์เท่าไหร่นัก ท่านผู้ฟังที่เคารพ ข้าพเจ้าใคร่จะกล่าวย้ำกับท่านอีกคำรบหนึ่งว่า เมืองใต้พิภพและแดนสุขาวดีพุทธเกษตรนั้นเป็นดินแดนที่มีอยู่จริงขออย่าได้สงสัย พุทธเกษตรที่อยู่ในทิศอื่นๆก็มีอยู่จริงเช่นเดียวกันตัวของข้าพเจ้าอันนี้หมายถึงพระธรรมาจารย์หลู่เซิงเอี้ยน กับคัมภีร์ลามะของทิเบตย่อมเป็นสักขีพยาน เป็นหลักฐานที่จะยืนยันความจริงในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีครับ การฆ่าตัวตายเนี่ยท่านผู้ฟังศาสนาไหนก็ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงทั้งนั้นแหละ ลงนรกลูกเดียว ในคัมภีร์ของจีนได้กล่าวถึงการลงโทษด้วยวิธีการต่างๆในเมืองนรกไว้มากมาย เช่นนรกขวานเหล็กนรกน้ำแข็งนรกคมดาบ นรกอุจจาระปัสสาวะนรกควักลูกในตานรกแทงทะลุปอดนรกแขวนเอาศีรษะลงนรกกระทะน้ำเดือด นรกบั่นเอวเป็นสองท่อน นรกถลกหนังนรกดึงลิ้นอ่านรกผ่าอกนรกเปลือยกาย ให้งูกัดนรกกระทะน้ำมันเดือดนะ บ่อเลือดนรกเสาทองแดงเป็นต้นล้วนจะน่าเกลียดน่ากลัวขนพองสยองเกล้าทั้งนั้น บางคนอ่านเรื่องลงโทษในเมืองนรกนี้แล้ว กลัวไม่กล้าทำบาป แต่มีคนหัวสมัยใหม่บางคนมีความเห็นว่าวิธีการลงโทษในเมืองนรกที่ที่เขาบันทึกไว้ในคัมภีร์เนี่ย มันเป็นเพียงความคิดของนักการศาสนาที่คิดขึ้นเพื่อที่จะขู่ให้คนกลัวจะได้ไม่กล้าทำบาป พวกเขาเห็นว่าการลงโทษเหล่านี้กล่าวได้ว่าเป็นการลงโทษส่วนตัวอ่า เป็นการลงโทษที่โหดเหี้ยมแล้วไร้มนุษยธรรมซะด้วยว่าอย่างนั้น ในโลกนี้ไม่น่าจะมีเรื่องอย่างนี้ หากมีนรกจริงและมีวิธีการลงโทษดังกล่าวนี้จริง พวกอุปกรณ์การลงโทษกับพวกเจ้าหน้าที่ผีเหล่านั้น ไม่เป็นคนเลวร้ายโหดเหี้ยมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้หรอกเหรอเพราะว่ามันทารุณโหดร้ายเหลือเกินนะ แล้วขณะเดียวกันพวกเจ้าหน้าที่ผีไม่เป็นคนที่มีบาปหนักและมีโทษอย่างมหันต์หรอกเหรอเพราะว่าต้องทำงานลงโทษคนอื่นอยู่เป็นประจำแล้วไม่บาปไม่กรรมหรือยังไง แล้วก็อยู่ในเมืองนรกตลอดเวลาเห็นการลงโทษคนอื่นเป็นของสนุก ด้วยเหตุผลที่ว่านี้เขาก็เอามาพิเคราะห์ดูแล้วแม่มันไม่สมเหตุสมผลเสียจริงยิ่งผู้มีหัวทางวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ยิ่งไม่เชื่อว่ามีนรกอยู่จริง เขาก็บอกว่ามนุษย์ทำผิดจะต้องถูกลงโทษตามวิธีการแผนใหม่ แต่วิธีการลงโทษของเมืองนรกยังใช้วิธีการลงโทษแบบส่วนตัวในสมัยศตวรรษ ที่ ผ่านมา นมนานแล้วอ่ะอ่ะการเขียนแบบนี้ใครจะยอมเชื่อว่าอย่างนั้น มีผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์นี้มาที่เขาเป็นคนจีนเนี่ยนะครับที่เขาบันทึกเอาไว้ อ่า ว่า เคยเข้าไปในเมืองผี ก็ไม่เคยเห็นมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับลงโทษคนทำบาปแต่อย่างใด ทั้งไม่เคยเห็นวิญญาณใดวิญญาณหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ผีทำโทษเพราะฉะนั้นข้อความที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ ที่สำคัญของจีนเนี่ย ไม่เป็นปัญหาข้อสงสัยหรอกเหรอ ทีนี้ มีการ ส่ง เพื่อจะสอบถามวิญญาณที่มาจากเมืองนรก เขาบอกว่าเรื่องการลงโทษในเมืองนรกนั้นมีวิธีการต่างๆมากมาย บ้างก็ถูกทรมานจนตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่เมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วก็ถูกทรมานจนตายไปอีก ความทุกข์ทรมานที่ได้รับเนี่ยมันเจ็บปวดยิ่งกว่าในเมืองมนุษย์หลายร้อยหลายพันเท่านัก ผู้ที่มีโทษหนักความรู้สึกเจ็บปวดจะคงอยู่ตลอดไปไม่ทุเลา เมื่อถูกทรมานจนตายแล้วก็ให้ฟื้นขึ้นมาใหม่กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ ไม่ว่าวิญญาณตนไหนก็ไม่สามารถที่จะทนได้ จากคำบอกเล่าของวิญญาณมากมายมหาศาลแสดงว่ามีการลงโทษกันชัดๆอ่า แต่ว่า คนที่เล่าเรื่องนี้เขาบอกว่าตอนที่เขาไปเขาไม่สามารถมองเห็นได้ ต่อเมื่อ ได้สอบถาม หัวหน้า พวกจิตวิญญาณอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่า อาจารย์เนี่ยไม่สามารถมองเห็นการลงโทษด้วยวิธีการต่างๆของเมืองนรกได้ ก็เพราะว่าอาจารย์ไม่มีแรงกรรมในทางนี้ สมมุติว่าวิญญาณที่มีกรรมตกสู่นรก สถานภาพของเขาจะเปลี่ยนไปทันทีคนที่ทำบาปเหล่านั้นเนื่องจากมีแรงกรรม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานผีและอุปกรณ์การลงโทษทั้งหลาย ล้วนเกิดขึ้นจากความนึกคิดของตนเองทั้งนั้น ดังนั้นการลงโทษในเมืองนรกซึ่งแท้จริงก็เกิดจากวิญญาณที่มีบาปอ่า ได้สร้างขึ้นมาเองทั้งสิ้นคนอื่นมองไม่เห็นแต่วิญญาณของคนที่มีบาปเนี่ยจะเห็นแล้วก็ได้รับการลงโทษเอง หัวหน้าเขาบอกว่าลักษณะอาการเหล่านี้คล้ายๆกับมนุษย์ปุถุชนที่ฝันร้าย รู้สึกทั้งกลัวทั้งตกใจอย่างสุดขีดเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส แต่ว่าตัวบุคคลในความฝันนั้น ล้วนไม่จริงความฝันที่เกิดขึ้นตัวเองเท่านั้นที่ได้รับคนอื่นจะไม่มีทางรู้เรื่องเลย ทีนี้ อาจารย์ที่เล่าเรื่องนี้ก็บอกว่า ได้ตระหนักในคำพูดของเขาว่าที่แท้นรกก็คือเรื่องของความนึกคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเอง ความจริงวิธีการลงโทษต่างๆของเมืองนรกนั้นมีอยู่จริงนะเพียงแต่ความมีอยู่ของเมืองนรกนั้นล้วนเกิดขึ้นจากความโลภโกรธหลงของวิญญาณเองทั้งสิ้น จากเหตุผลที่ว่าเนี่ย อาจารย์ก็เลยบอกต่อไปบอกว่าแม้มนุษย์ผู้กระทำผิดจะถูกพิจารณาพิพากษาลงโทษตามวิธีการ ของวิทยาศาสตร์แผนใหม่มีวิธีการลงโทษที่ทันสมัยก็ตาม แต่วิธีการลงโทษแบบส่วนบุคคลของเมืองนรก ที่สร้างขึ้นโดยตัวของตัวเองเนี่ย การลงโทษแบบเมืองนรกก็เป็นแบบวิทยาศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าคนเรา สามารถโกหกคนอื่นได้แต่ไม่อาจจะโกหกใจของตัวเอง นี่คือความจริงที่ไม่แปรผันนะ ในโลกมนุษย์เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แล้วก็มักจะมีของคู่กันอย่างเช่นศาสนาความจริงแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสูงส่ง แต่ก็มาเคียงคู่กับความงมงายความทุกข์กับความสนุกรื่นเริงนะเป็นของคู่กันความผิดหวังสมหวังก็อยู่ในเส้นทางเดียวกันนะ อาจารย์ ได้เขียนเรื่องของการฆ่าตัวตาย ว่าจะไม่สามารถแก้ปัญหาและพ้นทุกข์ไปได้ ไม่เพียงแต่ไม่สามารถพ้นทุกข์เท่านั้นหาก จะต้องได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยหลายพันเท่า ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสิ้นสุดได้อีกด้วย นะถึงจะกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะเป็นคนที่ไม่สมประกอบมีนิสัยโหดร้ายเหี้ยมเกรียมเพราะขนาดตัวเองยังฆ่าได้ ในสังคมมนุษย์ทุกวันนี้ยังคงมีคนที่หลง ในเรื่องของ เทพ เทวดา ที่มีการฆ่าตัวตาย ทั้งครอบครัวอย่างเช่น ที่หนังสือพิมพ์เคยลงข่าวนะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าการฆ่าตัวตายเพราะได้บรรลุธรรมและไปสู่สุคติโลกสวรรค์อีกด้วยนะ ก็ ดูข่าวที่เขาลงหนังสือพิมพ์แล้วก็เศร้าสลดใจมากเพราะว่า เป็นเรื่องที่น่าสงสารนะ การตายนี่เป็นเรื่องที่เคร่งครัดมากไม่ว่าศาสนาไหนก็โต้แย้งการฆ่าตัวตาย ทั้งนั้นไม่ว่าพระธรรมคัมภีร์เล่มไหนก็ล้วนถือว่าการฆ่าตัวตายเป็นการขัดต่อศีลธรรมอันดีและชีวิตที่ฟ้าดินประทานมาให้ มีความเสียหายกระทบกระเทือนต่อภาระหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ ซึ่งนับว่าเป็นการตายที่จัดอยู่ในอันดับที่ต่ำที่สุดคนที่ฆ่าตัวตายเหล่านี้วิญญาณจะกลายเป็นผู้ที่ตายก่อนอายุขัย วิญญาณจะตกไปสู่แดนที่มืดมนไม่รู้อะไรเลย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจะว่าเป็นการบรรลุธรรมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ยังไง อ่าก็ให้พิจารณาให้ดี คือคนที่จะทำอย่างนี้เขาคิดว่าตายแล้วก็หมดเรื่องหมดปัญหาแต่ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะหลังจากตายไปแล้วกลับจะได้รับความทุกข์เพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยเท่าพันทวีอ่าจะคิดหวนกลับก็สายซะแล้ว มืดบอดงมงายโง่เขลา ท่านไม่รู้ว่าท่านได้ทำให้ศาสนามัวหมองด้วยเรื่องนี้ได้กลายเป็นอุปสรรคขัดขวางต่อผู้ที่นับถือศาสนาอยู่ไม่ใช่น้อย การ กระทำแบบนี้กลายเป็นเครื่องพันธนาการผู้ที่กำลังแสวงหาสัจธรรมให้เกิดความลังเลสงสัยนะ ท่านได้เข่นฆ่าทำลายชีวิตเลือดเนื้อตัวเองให้ดับลงวิญญาณของท่านก็จะต้องได้รับผลกรรมอันเป็นบาปอกุศลนี้ต่อไปอย่างไม่รู้สิ้นสุด เมื่อใดสัตว์โลกผู้น่าสงสาร จะได้เข้าใจ ในเรื่องของ ความจริงของชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ยากลำบากมาก เรื่องของการหลงเชื่อ พิธีกรรมอย่างงมงายจนกระทั่งฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวนี่หนังสือพิมพ์นิตยสารต่างๆ ข่าวทีวีข่าววิทยุพากันลงข่าววิพากษ์วิจารณ์หลายวัน ภาพพจน์ของศาสนาก็ถูกกระทบสัจธรรมของศาสนาถูกหัวเราะเยาะ ปัญญาทาง ศาสนาก็หมดทางชี้แจง จิตเดิมแท้กับความรักไม่อาจจะยกขึ้นมากล่าวอ้างได้อีกต่อไป ความเชื่อจะไม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วการกระทำที่โง่เขลาเพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ย หากแต่ได้นำมาซึ่งความเสียหายและภัยร้ายแรงอย่างยิ่งแล้ว ผู้คนก็พากันเศร้าสด สลดสังเวช การฆ่าตัวตาย สามารถจะบรรลุธรรมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้นะ ได้ยังไง มีปรากฏอยู่ในหนังสือพระธรรมคัมภีร์เล่มไหนบ้างไหม ไม่ว่าศาสนาไหนนิกายใดก็คงไม่กล้าพูดอย่างเนี้ย ตรงกันข้ามนั่นก็คือการฝ่าฝืนขัดต่อศีลธรรมอันดีและชีวิตที่ฟ้าดินประทานมาให้โดยแท้ เป็นการกระทำที่ทำให้วิญญาณไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้อีกต่างหาก มนุษยชาติได้มาสู่โลกของวัตถุโดยธรรมชาติให้เป็นไป ก็ควรจะให้กลับไปสู่โลกของจิตวิญญาณแบบธรรมชาติของมันเองเช่นเดียวกันอันนี้คือกฎระเบียบอันเป็นสัจธรรมแห่งชีวิตโดยแท้จริง ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็ควรจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลกไว้ให้มาก อย่าฆ่าตัวตายเป็นอันขาดภายใต้แผ่นฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ไม่มีศาสนาไหนเลยที่บอกว่าการฆ่าตัวตายจะได้รับความช่วยเหลือหรือว่าพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอนครับ